สวัสดีครับอยู่กับมังกี้ Channel ครับ มาดูแมคโคร เจ้าสันวัต เอส ดับเบิลยู อี สองหนึ่งศูนย์ ดี มาดูเขาทำไรกัน เนี่ยครับบ่อนี้เขาขุดเอาไว้ลอยกระทงครับผม ใช่ไหมขุดลอยกระทง จี้ถอยนี่พอหน่อย จี้ถอย
เลี้ยงปลาหมอ
เลี้ยงปลาหมอ
เรียกไม่ได้เอากบมาเลี้ยงวะ
ยังแก้มมันเจ็บจี้น่าจะโดน นี่ครับเอิร์ธสายจกครับ
ยอร์กีลือแต่เออสายยกกีออร์กี
เนี่ยครับคุณเลี้ยงปลาหมอ อยู่ ฝีมือโดย อาจารย์เอิร์ธสายเจียวครับ บัด มาดูกันนะเอิร์ธสายจกจะทำอะไรครับ ทำอะไรแบบนี้เนาะ น่าจะวางท่อ เปิดน้ำมาแล้วเขาเปิดน้ำครับ เปิดน้ำเลี้ยงปลา
พูดดอกโดงเยอะไปฮะ
ครับเปิดน้ำมาแล้วครับ
เช่นลิกแต่ตัดเพื่อนลิกเด้า
อ่าวางท่อครับ วางท่อให้น้ำไหลมาเข้าบ่อ น้ำไหลมาแล้วครับ โครงการเลี้ยงปลาครับ
อ่าอ่าคาดำดงนี่ปรับ
ว่าไงครับเอิร์ธสายจกครับ
ครับ
ช่องชื่อเอิร์ธสายจกใช่ไหมครับ เอิร์ธสายจก พิมพ์ไปเลยใน YouTube เอิร์ธสายจกนะฮะ นี่ครับวางท่อครับ โอ้
เช่นผลิตเช่นเอาให้ลิกตัวเด็ดอุ๊บเช่นลิกตัวเด็ด เออ เออพอพอ
อ๋อเตอร์เตอร์ตร
Ya ya tren này cái đây chứ. Tren này tren tren. Vừa thì nghe.
เนี่ยเปิดน้ำได้แล้วครับเดี๋ยวพาดูกระชังเลี้ยงปลาครับ นี่ครับกระชังเลี้ยงปลาครับเคยถ่ายคลิปที่แล้วครับ โอ้ ครับเถียงกันแล้วจะเลี้ยงปลาอะไรดีครับ ปลาปลาดุกสองพันตัว ปลาดุกสองพันตัวครับ นี่จะเป็นต้นมะม่วงครับ
พอยังเล่ง เล่งไตรที่มึงปุ๊บยังเลี้ยงรถเลี้ยงไว้ตรงเลย ไตรเลี้ยง รถบ่มีน้ำมัน แล้วยังเลี้ยงรถปุ๊บตัดฟังเลยเดี๋ยวต้องเงินไตรเลี้ยงเลย เลี้ยง ไม่ยัวไตรเลยเลยที่มึงกันแล้วก็เลี้ยงรถเลยไตรเตรเลยได้ยังเลี้ยง
เนี่ยครับคุณคุณไหมครับ รถคันนี้ครับ ไม่ได้เห็นนาน เขาอัพเยอะเหมือนกันนั้นเนี่ย คลิปที่แล้วไม่มีหมวกไม่มีกระจก ขากระจกยังเป็นขากระจกเดิมครับ อันนี้เป็นขากระจกจอจานแล้วครับ นี่เจ้ายักษ์ฟ้าครับชื่อที่ผมตั้งให้ครับ ไม่ใช่พี่นายตั้งให้นะครับ